ก็อันนี้ที่รีวิวพุก ยึด กันชน HONDA นะครับ อันนี้ลองถอดของเดิมมาก่อนนะครับ อืม นี่นะฮะของเดิมๆติดรถเลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ของใหม่นะครับเทียบกัน เทียบความยาวกัน ก็พอดีกันนะครับ ใส่กันได้เลย นี่นะฮะ ก็จิ้มลงไปแล้วก็กด ก็ล็อก อยู่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับตรงรุ่นพอดีเป๊ะ